Direk Podcast Politics of Everyday Life เพราะการเมืองอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Direk Podcast ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อย ของ Podcast ของศูนย์วิจัยดิเรกชัยนาม คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ Direk Podcast อี พี นี้จะอยู่ในช่วงแห่งการเฉลิมฉลองวาระ เจ็ดสิบเจ็ด ปีคณะรัฐศาสตร์ ในธีม Political Buzzword ถอดรหัสคำฮิตทางการเมืองที่ดูเหมือนจะง่ายแต่จริงๆแล้วซับซ้อนกว่าที่คิด อี พี นี้เราจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกับอาจารย์ดอกเตอร์ปุรวิชญ์ วัฒนสุข อาจารย์ประจำสาขาวิชาการเมืองการปกครองคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ โดยอาจารย์จะมาพูดถึงคำว่าประชานิยมหรือคำว่า populism นะครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยเราได้ยินกันจนชินหูในทุกฤดูกาลเลือกตั้งนะครับ บางครั้งมันถูกใช้เป็นคำชมว่าคือการเมืองที่ฟังเสียงประชาชน แต่บางครั้งมันกลับเป็นตรงข้ามครับ เพราะมันถูกใช้ว่าเป็นคำที่สร้างความแตกแยกแล้วก็เป็นการเมืองของความหลอกลวงเพื่อให้ได้คะแนนเสียงนะครับ วันนี้ Political Buzzword จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจคำคำนี้อย่างไม่ตัดสินครับ คำที่อยู่กึ่งกลางระหว่างอุดมการณ์กับกลยุทธ์การหาเสียง คำที่ถูกตีความแตกต่างกันในแต่ละสังคม ล้วนแต่สะท้อนความจริงของการเมืองร่วมสมัย สวัสดีครับอาจารย์ปุรวิชญ์ สำหรับคำว่าประชานิยมแนวคิดนี้หมายถึงอะไร และแนวคิดนี้มีการใช้อย่างไม่ถูกต้องในวงวิชาการอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ประชานิยมเนี่ยถ้าในสังคมไทยเนี่ยเอาชัดๆเลย เราเราเข้าใจเรา เราเข้าใจจากการนำเสนอเนาะผ่านผ่านสื่อผ่าน ต่างอ่าการนำเสนอต่างๆเนี่ยว่า ประชานิยมมันเป็นเรื่องของการแจกเงินใช่ไหมเนี่ยนโยบายต่างๆการแจกเงิน การมีนโยบายที่รัฐไปสนับสนุนเนี่ยเป็นการไปซื้อเสียงรากหญ้าเออประชานิยมจึงถูก นิยามว่าเป็นเรื่องในการแจกแจกเงินซึ่ง ถามว่ามันมันผิดไหมคือมันไม่ได้ไม่ได้ถูกไปเสียทั้งหมดผมใช้คำนี้ดีกว่า มันอาจจะเป็นมุมหนึ่งขอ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 งนิยามคำว่าประชานิยมที่ที่ที่มีการถกเถียงกันในทาง วิชาการทีนี้ เอาเอาเบื้องต้นก่อนว่าแล้วประชานิยมมันคืออะไร คือเอาจริงๆแล้วประชานิยมเนี่ยมันคือ มันคือเขาเรียกว่าเป็นเป็นอุดมการณ์ นะที่ที่ที่มีความบางเบาใช่ไหมดีกว่าบางเบาคับแคบ จะไม่ใช่เหมือนกับอุดมการณ์ทางการเมืองในแบบที่มีความหนานะมีความ เข้มข้นอย่างที่เรารู้กันอย่างเสรีนิยมอย่างอนุรักษ์นิยม ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นอุดมการณ์ที่บางเบา นะครับเพราะว่า มันมีมันมีพื้นฐานอยู่แค่สองสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งมันคือ มันเป็นอุดมการณ์ที่มองว่า สังคมเนี่ยนะครับมันมีกลุ่มคนอยู่แค่สองกลุ่ม นะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือเขาเรียกว่าเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์นะ pure people ประชาชนโดยแท้ นะครับ กับกลุ่มที่สองคือ ชนชั้นนำผู้ฉ้อฉลนะครับ หรือว่า corrupt elite นะครับ แล้วการเมืองแล้วประชานิยมเนี่ยมันมันหลักใหญ่ใจความมันคืออะไร มันคือบอกว่า การเมืองมันต้องเป็น เป็นเรื่องของการแสดงออกซึ่งเจตจำนงร่วมนะครับของของประชาชน เอออันนี้คืออันนี้คือนิยามพื้นฐานเลยของของ ของเอ่อคำว่าประชานิยมหรือว่า populism นะครับ แล้วตัวอย่างที่นำถูกไปใช้อย่างไม่ถูกต้องนะครับก็ก็ จริงๆก็บอกไว้แล้วคือประชานิยมมันไม่ใช่แค่เรื่องแจกเงินอย่างเดียว <laughs> นะครับ การแจกเงินมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของของของการเมืองแบบประชานิยมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อไปนี่ก็เป็นเบื้องต้นของ แนวคิดเรื่องประชานิยมครับ
แล้วแนวคิดประชานิยมมันมีที่มาที่ไปอย่างไร และนักคิดคนไหนครับที่เป็นคนริเริ่มการใช้คำนี้
คือผมผมเสริมนิดนึงต่อจากเมื่อกี้ว่าประชานิยมมันคืออะไรเนี่ย เราเรากลับไปดูที่แนวคิดมันคือมันคือการแบ่งสังคมออกเป็นสองขั้วชัดๆใช่ไหมประชาชนผู้บริสุทธิ์กับชนชั้นนำผู้ฉ้อฉลเนี่ย ถ้าเราวิเคราะห์แบบวิชารัฐศาสตร์เนี่ยนี่มันคือนี่มันคือการการการให้คุณค่านะครับการวิวิอ่าการการวิเคราะห์นะครับการการวิพากษ์ในเชิงคุณค่าทางศีลธรรม เนี่ยเพราะว่าดีเลวเออนี่คือเสริมจากเมื่อกี้นิดนึง ทีนี้ต่อจากว่าแล้วที่มาที่ไปของคำว่า populism เนี่ยนะครับประชานิยมมันมันเริ่มมาจากไหน คือจริงๆใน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 ทางรัฐศาสตร์เนี่ย คำว่าประชานิยมเนี่ยมันมีรากย้อนไปได้ถึงศตปลายศตวรรษที่สิบเก้า นะครับ มันจะมีอยู่สองที่หลักๆนะครับคือที่รัสเซียกับที่ที่สหรัฐอเมริกา สองที่เนี่ยมันมีจุดร่วมประการหนึ่งคือมันเป็นขบวนการรากหญ้าขบวนการชาวบ้าน นะครับอย่างในรัสเซียเนี่ยมันมีขบวนการที่เรียกว่านารอตนิกิเออนารอตในภาษารัสเซียแปลว่าประชาชน นะครับคือขบวนการเนี่ยมันเป็นขบวนการแบบของกลุ่มพวกปัญญาชนรุ่นใหม่ที่ต่อต้าน ชนชั้นนำใช่ไหมและระบอบของพระเจ้าซาร์ นะครับเรียกร้องเรื่องการคืนอำนาจให้กับประชาชนใช่ไหมผ่านเรื่องของการ ปฏิรูปที่ดินนะไหมการการปกครองตนเองระดับท้องถิ่นนั้นเราเราก็เห็นการแบ่งขั้วกันระหว่าง people กับกับ elite ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับ ในปีช่วงทศวรรษ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เนี่ยนะครับก็จะมีขบวนการมีมีพรรคที่ชื่อว่า People's Party นะ หรือว่า Populist Party ก็เป็นขบวนการของพวกเกษตรกรนะครับรายย่อยที่ที่ต่อต้านพวกนายทุนนายนายทุนแบงก์นายทุนธนาคารพวกเนี้ยปกป้องประชาชนนะครับออกจากพวก elite ชนชั้นนำทางการเงินหรือทางทางการเมืองนะครับ รากของมันเนี่ยเราจะเห็นว่ารากแต่แรกเริ่มคำว่า populism เนี่ยมัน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 เริ่มจากขบวนการชาวบ้านก่อนนะ นะครับทีนี้แล้วมันมันค่อยๆมีวิวัฒนาการยังไง นะครับผมคิดว่าจุดจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยมันคือมันคือช่วง ช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับพอมี มีผู้นำ นะครับ ซึ่งก็เป็นหมุดหมายเวลาเวลาแวดวงวิชาการศึกษาก็เรียกประชานิยมเนี่ยจะชอบปักหมุดหมายที่ที่ผู้นำในละตินอเมริกา คนสำคัญนะครับในอาร์เจนตินาคือฮวนเปรอง นะครับคำว่า populist เนี่ยมันถูกนำมา นำมาใช้อธิบายผู้นำที่มีลักษณะนะครับมีถ้าใช้ภาษาไทยคือคือ charismatic อ่ะภาษาไทยแปลว่ามีบารมีอ่ะไม่แน่ใจเออคือคือเป็นคนที่ โอ้เป็นผู้ที่ rise เติบโตขึ้นมาแล้วโหคนตามมันเยอะอย่างเงี้ย เออในในละตินอเมริกาเนี่ยอย่างฮวนเปรองเนี่ย ก็ใช้แนวแนวการเมืองแบบเนี้ยแบบแบบ pure people นะครับประชาชนผู้บริสุทธิ์กับ กับ อ่าชนชั้นนำผู้ฉ้อฉลเนี่ยใช่ไหมเพื่อระดมการสนับสนุนจากจากคนชั้นล่างจากผู้ใช้แรงงาน อย่างเงี้ยเออนี่ก็จะเป็นหมุดหมายที่สำคัญของของการการพัฒนาเกิดขึ้นของของแนวแนวความคิดแบบประชานิยมนะครับควรเปรอง อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ ไอสิ่งที่เราเรียกกันว่านโยบายประชานิยมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันอธิบายได้ในทางเศรษฐศาสตร์นะในช่วง ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับมันก็มีมันก็มีแนวความคิดนะครับที่มีมีนักเศรษฐศาสตร์ที่ก็โยนความคิดที่เรียกว่า populist economic นะครับไอสิ่งที่เราเข้าใจว่าประชานิยมเท่ากับแจกเงินเนี่ยนะครับอ่าแนวแนวนโยบายเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันคือ มันมันเป็นการวิพากษ์ถึงแนวนโยบายการคลังที่ที่ขาดความรับผิดชอบ นะครับซึ่งเขาเน้นไปที่ละตินอเมริกาเป็นสำคัญ นะครับก็จะมีอย่างเงี้ยที่ที่เราจะเห็นกัน นะครับอันเนี้ยจะเป็น ศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่เราเห็นว่าพัฒนาการของ ของของ ของแนวคิดเรื่องประชานิยมมันก็มีมันเริ่มมันเริ่มขยายมาจากขบวนการชาวบ้านไปสู่ไปสู่ขบวนไปสู่ผู้นำที่ที่ใช้กลยุทธ์ในการปลุกเร้าเรื่องเรื่อง เอ่อคนประชาชนกับ เอ่อต่อต้านประชาชนชั้นนำอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โยงมาถึงเรื่องแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ที่บอกเป็น populist economic นะครับแล้วพอมาต่อมาถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ทำไม populist นะครับประชานิยมมันถึง มันถึงกลายเป็นกระแสการเมืองณปัจจุบันนี้ผมต้องใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่าประชานิยมเนี่ยมันมันถูกนำไป ไปผนวกไปควบรวมนะครับกับแนวคิดอื่นๆด้วยเช่นชาตินิยมอย่างเงี้ยเห็นไหมเราจะเห็น นะครับต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนะครับว่าประชานิยมนี่อย่างที่ผมบอกมันเป็นอุดมการณ์ที่บางเบาคับแคบ ประชานิยมนี่เป็นได้ได้ทั้งซ้ายและขวานะ อ่าถ้าถ้าซ้ายก็คือแบบอ๋อเน้นเรื่องกระจายความมั่งคั่งกระจายที่ดินให้กับคนจนอ่าถ้าขวาเนี่ยจะเห็นชัดในเรื่องของชาตินิยมต่อต้านผู้อพยพ ต่อต้านโลกาภิวัตน์เนี่ยเราจะเห็นชัดมาก อย่างเช่นเรื่องเรื่องต่อต้าน อี ยู ต่อต้านการค้าเสรีต่อต้าน ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยนะครับประชานิยมมันก็มาผนวกรวมกับ กับกับแนวคิดอื่นๆ แล้วก็กลายเป็นเป็นทั้งอุดมการณ์เป็นทั้งความเคลื่อนไหวเป็นทั้งการระดมการสนับสนุน ทีนี้ของไทยเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการนำเข้ามาของของของคำว่าประชานิยมเนี่ย มันคือยุคสมัยทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ นโยบาย ที่ที่เรียกขานกันว่าประชานิยมอ่ะเช่นอะไรสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านการพักชำระหนี้อย่างเงี้ยเห็นไหม นโยบายเหล่านี้ มันก็ถูกเรียกขานถูกนิยาม ว่าเป็นเรื่องของอ่าการการการเอาใจรากหญ้าใช่ไหมการซื้อเสียงรากหญ้า นะครับแล้วในทางหนึ่งนะครับเราเราจะเห็นได้ว่าอย่างสมัยที่ทักษิณเป็นนายกเนี่ยปีสี่สี่ สี่แปดเนี่ย ทักษิณก็ก็ก็นำเสนอตัวเองใช่ไหมเป็นเป็นอัศวิน ขี่ม้าขาวคนใหม่มาประกอบกู้ประเทศหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบใช่ไหมคือในทางหนึ่งเนี่ย นะครับในในในงานวิชาการหลายๆชิ้นเนี่ยจัดจัดให้ทักษิณ ในช่วงปี สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเก้านี่เป็นเป็นเป็น populist leader คนหนึ่งแบบหนึ่งนะ ไหมเน้นการสร้างโวหารแบบแบบ us and them นะเราผมเป็นตัวแทนของ ของประชาชนอ่าวลีอันลือลั่นผมเป็นตัวแทนของพี่น้องสิบเก้าล้านเสียงเลือกผมอย่างเงี้ย นี่คือการเอากล่าวอ้างความชอบธรรมของคนรากหญ้าใช่ไหมที่สนับสนุนผม แล้วก็นี่ไงครับเราจะได้ พี่น้องจะได้ลืมตาอ้าปากได้อ่านี่ก็จะเป็นการสร้างโวหาร ในห้วงเวลาที่ ที่ที่ทักษิณเป็นนายกแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย ไอ้คำว่าประชานิยมเนี่ยมันก็เลยติดหู นะครับถูกผลิตซ้ำ ในในในสื่อสารมวลชนในในงานวิชาการหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งถามว่า มันมันผิดหลักวิชาไหมผมผมก็ไม่ได้บอกว่ามันผิดไปทั้งหมดนะ เพียงแต่ผมว่ามันมันประชานิยมมันมีความหมายที่มัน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 ไปไกลกว่าเรื่องการการแจกเงินหรือว่าการเอาใจรากหญ้าครับ
รบกวนให้อาจารย์ช่วยขยายความคำว่าประชานิยม อย่างที่เราได้สนทนากันมาก่อนหน้านี้ครับ อาจารย์ได้บอกว่าคำคำนี้มันเบาบางมาก เลยอยากรู้ว่าอะไรคือองค์ประกอบของแนวคิดนี้ครับ และเมื่อนำมาใช้ในบริบทการเมืองไทย มันมี adjective ต่อท้ายไหมครับอาจารย์ อย่างคำว่าประชาธิปไตยทางตรงอะไรประมาณนี้ครับ คำนี้มันถูกนำไปใช้ในการเมืองฝ่ายใดบ้างครับอาจารย์
คือคือคำว่าประชานิยมเนี่ยมัน เอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ได้มี นิยามเดียวตายตัวด้วยนะ อ่าโดยมากแล้วเนี่ยนะครับที่ผมพูดณตอนเนี้ย นะครับผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องอุดมการณ์นะครับ แต่งานวิชาการหลายๆชิ้นนะครับต่อจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการตีความสิ่งที่เรียกว่า populist เนี่ย แตกต่างกันไปเห็นไหมบางคนก็มองว่าเป็นอุดมการณ์อย่างผมผมสะท้อนในแง่มุมอุดมการณ์ว่ามันคือการมอง นะครับระหว่างประชาชนผู้บริสุทธิ์กับกับชนชั้นนำผู้ฉ้อฉลแล้วการเมืองที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นมันควรจะเป็นการเมืองเพื่อประชาชน อ่านะครับ แต่มันก็มีคนอธิบายบอกว่าประชานิยมเป็นเรื่องของการระดมมวลชนเนี่ยเป็น mobilization นะครับเป็น เป็นยุทธศาสตร์ก็ได้ใช่ไหมของผู้นำหรือเป็นวาทกรรม นะครับเรื่องเรื่องเรื่องของ ของอ่าประชานิยมทีนี้ มันจะมีองค์ประกอบยังไงได้บ้างทีนี้เนี่ยถ้า ถ้ามองมองแบบแบบ แบบที่ผมบอกไปคืออุดมการณ์บางเบาอ่านี่คือมองในเชิงอุดมการณ์ก็จะบอกก็จะมีอุดมการณ์เอ่อองค์ประกอบเช่นประชาชนผู้บริสุทธิ์กับชนชั้นนำใช่ไหมให้เพื่อให้การเมืองมันสะท้อน อ่าเจตจำนงร่วมของประชาชนทีนี้ถ้าไปมองแบบ แบบไหนเดียแบบประชาธิปไตยรากหญ้าใช่ไหมก็มีคนที่ต้องการฟื้นคืนอำนาจของของชาวบ้านของ คนรากหญ้าอย่างแท้จริงใช่ไหมเน้นพลังมวลชนองค์ประกอบสำคัญก็คือเน้นพลังของชุมชนมวลชน นะครับ หรือ อ่าแนวแนวประชานิยมแบบแบบแบบวาทกรรมเนี่ยซึ่ง นักวิชาการหลายๆคนก็ชอบอ้าง นะครับอย่างเออร์เนสโตลาคลาวกับชองตาวมูฟเนี่ยนะครับก็จะมอง มองว่าประชานิยมมันมันเท่ากับสิ่งที่เรียกว่า political logic นะครับคือมันเป็นตรรกะทางการเมือง นะครับองค์ประกอบมันคือมันคือมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า people นะสร้างสร้างประชาชน ผ่านวาทกรรมต่อต้าน ชนชั้นนำ นะครับเอออย่างเงี้ยเป็นต้น ถ้าเป็นแนวคิดเรื่องประชานิยมในเชิงยุทธศาสตร์ นะครับก็มีคนศึกษา นะครับ ก็จะมองว่าเป็น คนผู้นำเนี่ยจะใช้ยุทธศาสตร์ในแง่ของการเชื่อมโยง ระหว่างตัวผู้นำกับประชาชนโดยตรงโดยไม่ผ่านสถาบัน ซึ่งแนวการศึกษาแบบนี้มันก็จะมีอยู่อยู่หลายชิ้นเหมือนกันที่ศึกษาผู้นำอย่างอูโกชาเวส อย่างฮวนเปรอง หรือแม้กระทั่งเอาเมื่อไม่นานมาเนี้ยดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวอย่าง แม้ว่า ผู้นำที่ที่ที่บายพาสสถาบันนะครับใช้ยุทธศาสตร์การเชื่อมโยงตัวเองโดยตรงกับกับกับประชาชนรากหญ้าและดมการสนับสนุน อย่างดูเตอร์เต้นี่ชัดมากเลยอย่างเรื่องของสงครามปราบปรามยาเสพติดอย่างเงี้ย นะครับแทนที่จะบอกว่าจะใช้อะไรนะ กลไกการบังคับใช้กฎหมายใช้ตำรวจเป็นหลักปรากฏว่าเขามีกองกำลังของตัวเองเลยเพื่อทำให้บ้านเมืองสงบ ถึงแม้ว่ามันจะถูกประณามว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่ว่าเนี่ยมันคือการ appeal การตอบสนองต่อ ต่อ people ใช่ไหมรากหญ้าว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ของของสังคมทำให้เกิดความไม่สงบเออเนี่ยดูเตอร์เต้ก็ทำแบบนี้เลย bypass นะครับสสถาบันหรือว่ากระบวนการต่างๆและเชื่อมต่อโดยตรงกับ กับประชาชน นะครับ ถ้ามองในมุมในมุมเศรษฐศาสตร์นโยบายเศรษฐกิจแบบแบบประชานิยมใช่ไหมการ การแจกเงินมากเกินไปอ่าเนี่ยลักษณะก็คือเศรษฐกิจนโยบายเศรษฐกิจที่ไม่ได้คำนึงถึง สมดุล ในด้านของวินัยทางการคลัง นะครับซึ่งไอแนวเศรษฐกิจแนวนโยบายเศรษฐกิจแบบประชานิยมเนี่ยมันใช้ในการวิพากษ์ ละตินอเมริกาเป็นสำคัญในช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะหลักๆนะครับของของของสิ่งที่เรียกว่าประชานิยม นะครับคือคือมันมันก็ต้องถ้าเรามองในภาพใหญ่มันมีทั้งในแง่ของสังคมใหญ่ใช่ไหมการแบ่งขั้วกันระหว่างประชาชนกับชนชั้นนำ แล้วก็การเมืองนะครับที่มันต้องเป็นการเมืองที่สะท้อนถึง นะครับเจตจำนงร่วมของประชาชนเป็นหลักครับ
ทีนี้อยากถามอาจารย์เพิ่มเติมครับว่าช่วงหนึ่งคำว่าประชานิยมเนี่ย มันถูกนำมาใช้ในทางการเมืองโดยเฉพาะในยุคสมัยของรัฐบาลทักษิณชินวัตรซึ่งอาจจะมีข้อถกเถียงว่าประชานิยมเป็นแบบชั่วร้ายแต่อาจจะจำเป็น ทำให้การเมืองในช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีการเคลมเอานโยบายประชานิยมมาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลชุดนั้นๆด้วยนะครับ มันมีความจำเป็นไหมครับที่พรรคการเมืองจะต้องใช้นโยบายเชิงประชานิยมครับอาจารย์
ผมคิดว่าตอนที่ทักษิณขึ้นมาเนี่ยทักษิณเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ใช่ไหมพรรคการเมืองที่มาพร้อมกับแพ็กเกจนโยบาย ที่ที่ถูกเรียกขานว่าประชานิยมอย่างที่เรารับทราบกันนะครับ ในช่วงทักษิณเนี่ย เราเราเห็นได้ว่าคำว่าประชานิยมมันถูกทำให้เป็นเรื่องวาทกรรม และเป็นวาทกรรมที่ที่ไม่ดีด้วยนะ เพื่อสะท้อนว่านโยบายแบบเนี้ยสามสิบบาทเนี่ย โอ้โหเป็นไงเอาเงินรัฐไปอุดหนุน ใช่ไหมเอาเงินรัฐไปอุดหนุนหมอทำงานหนัก คนไข้มาเต็ม อ่าอย่างเงี้ยคือคือเราปฏิเสธไม่ได้มันคือนี่มันคือมรดกของการเมืองในยุคทักษิณ อันที่หนึ่งคือทำให้ ทุกพรรคการเมือง ต้องหันมานะครับสู้ที่เรื่องนโยบาย ทักษิณนี่คือเปลี่ยนตรงนี้ อันที่สองคือคำว่าประชานิยมเนี่ย มันถูกทำให้นะครับมองว่าเป็นสิ่งชั่วร้ายเลยนะ การแจกเงินต่างๆเนี่ยถือว่าไม่ดีเพราะว่าเพราะว่าโอ้โหมันคือเอาเป็นการไม่คำนึงถึงวินัยทางการคลังโน่นนี่นั่นเราจะเห็นได้ว่าหลังยุคทักษิณเป็นต้นมา ไอ้นโยบายแบบเนี่ยลดแลกแจกแถมมันก็ไม่ได้หายไปนะจนกระทั่งยังเนี่ยวันนี้ลงลงทะเบียนคนละครึ่ง plus เนี่ย เพียงแต่ว่าจุดต่างมันคืออะไร นโยบายลดแลกแจกแถมต่างๆเนี่ยที่ออกมาหลังยุคทักษิณเนี่ย ทำเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ไม่บอกว่าไม่ไม่ใช้คำว่าประชานิยมหลีกเลี่ยงคำว่าประชานิยม เพราะมันถูก ทำให้มองเป็นแง่ลบ แต่ใช้คำ อื่นแทนที่ที่จะทำให้เกิดมุมบวกมากขึ้น เช่น การกระตุ้นเศรษฐกิจ เห็นไหมอย่างเนี้ยอย่างคนละครึ่งเนี่ย นะครับ ถ้าถามรัฐบาลรัฐบาลบอกว่านี่ไม่ใช่การซื้อเสียงนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่การแจกเงินนี่มันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมกระตุ้นสั้นได้ผลยาวแบบ quick big win อย่างเงี้ย คือรูปแบบไม่ได้เปลี่ยนเลยนะสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ <laughs> ถ้าเทียบย้อนหลังกลับไปจากเมื่อยี่สิบกว่าปีเนี่ยนะครับการเมืองแบบแบบเนี้ยที่นโยบายที่ที่สะท้อนเรื่องของการใช้ใช้เรื่องการแจกเงินเนี่ย นะครับนโยบายลดแลกแจกแถมต่างๆ นะครับ ก็ยังดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบันเพียงแต่ว่ารูปแบบ เราจะไม่ใช้คำว่าประชานิยมเพราะคำว่าประชานิยมมันถูกตีตราไปแล้วว่าเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายไม่ดี นะครับ ก็ถูกก็ใช้คำว่าเป็นการ อะไร กระตุ้นเศรษฐกิจพลิกฟื้นชีวิตให้มีกินมีใช้อย่างเงี้ยแต่รูปแบบไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในไทยประชานิยมที่ผมบอกคือการต่อสู้ระหว่าง pure people ประชาประชาชน กับคออ่าชนชั้นนำผู้ช่อชนเนี่ย แน่นอนถ้าเราวิเคราะห์อ่าประชานิยมในแง่ของ กลยุทธ์ของผู้นำเนี่ย เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราเอาไปวิเคราะห์ในเรื่องของการเมืองเปรียบเทียบเนี่ยนะ สิ่งที่ผู้นำประชานิยม นะครับ ใช้และเป็นปรากฏการณ์ในโลกนี้ใช่ไหม ในเมื่อการเมืองที่ดีคือการเมืองที่สะท้อนเจตจำนงของประชาชน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็เอาประชาชนเนี่ยมาสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง นะครับเช่นอะไรอย่างอูโกชาเวสเนี่ยใช้ประชามติแก้รัฐธรรมนูญ <laughs> นะครับยกเลิกการจำกัดวาระประธานาธิบดีใช่ไหม หรืออย่างในฮังการีอย่างเงี้ยวิกเตอร์ออร์บานอ่ะโอ้โหทำประชามติแก้เอาอะไรนะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เลย นะครับ ไอ้การเมืองแบบประชานิยมอย่างเงี้ยมันก็มันก็ในในทางหนึ่งอ่ะมันเลยทำให้เกิดไอ้สิ่งที่ในวิชา รัฐศาสตร์เรียกว่า illiberal democracy ใช่ไหมประชาธิปไตยที่ที่ไม่เสรี เออมันก็มีปรากฏการณ์แบบเนี้ยที่เอา เอาเอาประชาอ้างประชาชนอ้างความชอบธรรมจากประชาชนเนี่ยผ่านออกเสียงประชามติอย่างเงี้ยเพื่อเอามาสร้างนะครับรับรองความชอบธรรมให้กับตัวเองได้ต่อไปแล้วมันก็มันก็มีผล นะครับต่อต่อความถดถอยของของประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชน อ่าหลักนิติรัฐนิติธรรมการตรวจสอบถ่วงดุลเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็น เป็นเป็นปรากฏการณ์ร่วมสมัยแล้วกันที่เกิดขึ้นในการเมืองอ่าในประเทศอื่นครับ
สุดท้ายนี้ครับอาจารย์อยากรบกวนให้อาจารย์แนะนำหนังสือหรือว่าบทความที่จะสร้างความกระจ่างเกี่ยวกับการใช้แนวคิดเรื่องของประชานิยมหน่อยครับ
อ่ามันจะมีหนังสือ สามเล่ม นะครับที่จะฝากไว้นะครับเล่มที่หนึ่งเป็นเป็นเล่มภาษาอังกฤษนะครับอันเนี้ยคือเป็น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 ซีรีส์ชุดเรื่อง A Very Short Introduction ของสำนักพิมพ์ Oxford University นะครับเขาทำเขาทำชุดที่เรียกว่า A Very Short Introduction นะครับเพื่อเพื่ออธิบาย หลายๆเรื่องเลยในในทางสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ มันมีเล่มหนึ่งก็มีเรื่องนี้เลยเรื่อง Populist A Very Short Introduction อันนี้คือฉบับภาษาอังกฤษนะครับ เขียนโดยแคสมัตนะครับกับคริสโตบาลโรวิล่าคาบาเซอร์ซึ่งถ้าใครศึกษาเรื่อง populism เนี่ยต้องรู้จักแคสมัตนะครับก็เขาจะเป็นคนที่เป็นคนแรกๆอ่ะที่ที่ประมวลนะครับ แนวคิดเรื่องประชานิยมอย่างเป็นระบบ นะครับตั้งแต่เขียน paper จนมาเขียนเป็นหนังสือ เล่มนี้หนังสือเล่มนี้ออกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แล้วต่อมาอ่านี่คือภาษาอังกฤษหนังสือเล่มนี้แหละครับก็ถูกแปลเป็นภาษาไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชื่อประชานิยม ความรู้ฉบับพกพานะครับพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Bookscape นะครับผู้แปลก็คืออาจารย์เกษียณเตชะพีระนี่แหละ นะครับแปลมาจากเล่มภาษาอังกฤษที่ผมบอกเมื่อกี้เลย นะครับว่าประชานิยมคืออะไร นะครับ อ่าถ้าถ้าคุณผู้ฟังไปเปิดอ่านเนี่ย มันจะมีอ่าสารบัญ เป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดเลยว่าประชานิยม คืออะไรบ้างอย่างเช่นประชานิยมคืออะไรประชานิยมรอบโลกประชานิยมกับการขับเคลื่อนผู้นำประชานิยมประชานิยมกับประชาธิปไตย มูลเหตุกับการตอบสนอง เล่มนี้เล่มนี้นะครับไม่ว่าจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยมันก็จะให้ภาพเนาะว่าแนวคิดที่เรียกว่าประชานิยมเนี่ยนะครับมันมันจะไม่ได้หมายความเพียงแต่เรื่องการแจกเงินไงมันจะหมายถึงที่เราคุยกันตอนนี้นะเรื่องอุดมการณ์ที่มันเป็นที่มันบางเบาแบ่ง ขั้วระหว่างประชาชนกับชนชั้นนำผู้ฉ้อชล นะครับแล้วก็อีกเล่มนึงเป็นเล่มภาษาไทยที่ที่ก็เป็นงานศึกษา ที่ค่อนข้างครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับชื่อหนังสือเรื่อง ประชานิยมในโลกที่เหลื่อมล้ำนะครับผู้เขียนก็คืออาจารย์นิธิเนื่องจำนง นะครับเล่มนี้เนี่ยเป็นมันเป็นงานวิจัย ของท่านอาจารย์นิธินะครับ ที่ทำให้กับ สถาบันพระปกเกล้านะครับพอทำเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็มาพิมพ์เป็นหนังสือ ในหนังสือเล่มนี้อาจารย์นิธิก็จะก็บทแรกๆก็จะเป็นการประมวล นะเขาเรียกว่าทบทวนวรรณกรรมแบบย่อๆของสิ่งที่เรียกว่าประชานิยม โดยอาจารย์นิธิก็จะโยงคำว่าประชานิยมมันสัมพันธ์ยังไงกับเรื่องของความเหลื่อมล้ำ อ่าสิ่งที่อาจารย์นิธิประมวลก็จะคล้ายๆกับที่ผมประมวลไปเมื่อตอนต้นอ่ะเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่าประชานิยมเริ่มต้นจากขบวนการชาวบ้านชาวนา แล้วก็มาถึงในละตินอเมริกาแล้วก็มาถึงอ่าเนี่ยเรื่องของศตวรรษที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเกิดอะไรขึ้นต่อมานะครับ ในเล่มนี้ของอาจารย์นิธิเนี่ยจะมีกรณีศึกษาอยู่สี่ประเทศ นะครับคือประชานิยมและความเหลื่อมล้ำในอาร์เจนตินาประชานิยมและความเหลื่อมล้ำในฟิลิปปินส์ประชานิยมและความเหลื่อมล้ำในเปรูและประชานิยมและความเหลื่อมล้ำในไทยแล้วก็จะสรุปวิเคราะห์เปรียบเทียบเล่มนี้ผมคิดว่าเป็นเล่มที่ที่ประมวล นะครับเป็นงานศึกษาภาษาไทยที่ก็ค่อนข้างประมวลไว้อย่าง รอบด้านพอสมควรแล้วก็ก็จะมีอาจจะมีความหนักนิดนึงในแง่ของความเป็นวิชาการแต่ว่าผมคิดว่าถ้าอ่าน เริ่มต้นจากเล่มเมื่อกี้ว่าประชานิยมคืออะไรนะครับความรู้ฉบับพกพาแล้วมาต่อด้วยเล่มนี้มันก็จะมันจะทำให้เราเข้าใจภาพมากขึ้นว่าสิ่งที่เรียกว่าประชานิยมมันมันคืออะไรมันทำงานยังไงแล้วเราทำไมเราถึงต้องรู้จักมันครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรปุรวิชญ์ วัฒนสุขนะครับที่อาจารย์มาร่วมพูดคุยกับพวกเรา และก็เปิดประเด็นแนวคิดใหม่ๆเกี่ยวกับคำว่าประชานิยม ที่อาจารย์ทำให้เราเห็นว่าอาจไม่ใช่คำต้องห้าม แต่คือคำที่ต้องถูกทำความเข้าใจอย่างรอบด้าน เพราะในท้ายที่สุดแล้วคำว่าประชานิยมมันบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐและประชาชนนะครับ และรวมไปถึงสิ่งที่ประชาชนคาดหวังจากนักการเมืองหรือว่าพรรคการเมืองในยุคนั้นๆด้วยนะฮะ ต้องขอขอบคุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามฟังรายการ Political Buzzword คำฮิตทางการเมืองที่เราจะชวนคุณมาทำความเข้าใจอีกหลายคำที่ดูเหมือนจะง่าย แต่จริงๆแล้วซับซ้อนกว่าที่คิด ร่วมติดตามตอนต่อไปของรายการไปพร้อมๆกันนะครับ สุดท้ายนี้หากพอดแคสต์ของเราพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนสนิทคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานฟังกันได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆของพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ท่านสามารถรับฟังเนื้อหาดีๆจากศูนย์วิจัยดิเรกชัยนามได้ทาง Direk Podcast ผ่านช่องทาง SoundCloud และ Spotify รวมทั้งยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและสาระดีๆจากพวกเราได้ทาง Facebook ดิเรกชัยนาม Research Center